Moviefable การ์ตูนนิทาน
ราชสีห์กับหนู กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่อันกว้างขวาง มีสิงโตเจ้าป่าตัวหนึ่ง มันมีแผงคอสง่างาม ทุกสัตว์ต่างเกรงกลัวในตัวของมัน มันเป็นเจ้าแห่งผืนป่า ในแต่ละวันของมัน มันชอบล่าเนื้อ กินและก็นอน จนวันหนึ่ง หลังจากออกล่าเหยื่อจนเหนื่อย สิงโตเอนกายลงนอนกลางทุ่งหญ้า และทันใดนั้น หนูตัวเล็กๆตัวหนึ่ง วิ่งออกจากโพรงเพื่อหาของกิน
มันวิ่งไปวิ่งมา โดยไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามีสิงโตนอนอยู่
หนูเผลอปีนขึ้นไปบนแผงคอวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ว้าว ขนนุ่มจังเลย หนูพูดกับตัวเองเสียงเบาๆ สิงโตสะดุ้งตื่นขึ้นทันที ดวงตาคมกริบ จ้องมองเจ้าหนูตัวจ้อยที่กำลังสั่นงกๆอยู่บนอุ้งเท้า เจ้าหนู บังอาจนัก กล้ามารบกวนเวลานอนของข้า เจ้ารู้ไหมว่าข้าแค่ขยับนิดเดียว เจ้าก็กลายเป็นอาหารของข้าได้แล้ว เสียงคำรามก้องไปทั่วผืนป่า สัตว์ป่าใกล้เคียงก็ต่างกันกลัวเสียงของเจ้าสิงโต หนูตัวน้อยสั่นรีบขอโทษ ข้าขอโทษเพคะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิดสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ ข้าสัญญาว่าสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนบุญคุณท่านได้แน่ สิงโตหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหนูตัวเล็กอย่างเจ้าจะช่วยข้าได้ยังไงกันนะ ไม่มีวันหรอก แต่เมื่อสิงโตมองเห็นสายตาว้าวอนของเจ้าหนู หัวใจอันแข็งกร้าวก็ค่อยๆอ่อนลง เอาเถอะ วันนี้ข้าอารมณ์ดี ข้าจะปล่อยเจ้าไป ไปซะก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ หนูรีบก้มตัวคำนับ ขอบพระคุณท่าน ข้าจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้เลย มันรีบวิ่งกลับเข้าป่า ทิ้งให้สิงโตมองตามแล้วส่ายหัวเบาๆ ฮะ หนูตัวเล็กจะช่วยข้าได้ยังไง ไร้สาระจริงๆ นอนต่อดีกว่า แต่สิงโตหารู้ไม่ว่า อีกไม่นานคำพูดเล็กๆของหนูจะกลายเป็นความจริง
หลายวันผ่านไป หลังจากที่สิงโตปล่อยหนูไป วันหนึ่ง ขณะที่สิงโตออกเดินล่าสัตว์ในป่า มันกลับพลาดท่าเหยียบกับดักบ่วงของพรานป่าที่ขึงไว้ เชือกเส้นใหญ่รัดรอบลำตัวของมัน เชือกมัดแน่นจนดิ้นแทบไม่ออก เสียงคำรามดังสะท้านป่า ใครก็ได้ ช่วยข้าที ช่วยข้าด้วย สัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างพากันหนี ไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวอำนาจของเจ้าป่าที่กำลังเดือดดาล แต่แล้ว เสียงเล็กๆก็ดังขึ้น เสียงนี้สิงโตนี่นา หนูตัวเดิมรีบวิ่งมา เมื่อเห็นสิงโตโดนเชือกมัด มันหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนยิ้มเล็กๆ ในที่สุดก็ถึงวันที่ข้าจะได้ช่วยท่านแล้ว สิงโตหอบหายใจมองเจ้าหนูตัวเล็กตรงหน้า เจ้าหนู เจ้ามาที่นี่ทำไม ออกไปเถอะ เจ้าไม่มีทางช่วยข้าได้หรอก เชือกนี้แข็งเกินไป หนูส่ายหัวเบาๆ อย่าดูถูกข้าเลยสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ ถึงข้าจะตัวเล็ก แต่ฟันของข้าแหลมคมพอที่จะช่วยได้ จากนั้นหนูก็กัดเชือกทีละเส้นทีละเส้นด้วยความมุ่งมั่น เวลาผ่านไปทีละน้อย เชือกที่แน่นหนาก็ค่อยๆคคลายลง สิงโตมองด้วยแววตาประหลาดใจ เจ้าจริงใจต่อคำพูดของเจ้า ข้าคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ แต่ตอนนี้ข้าเห็นแล้ว หนูยังคงกัดเชือกไม่หยุด ข้าไม่ลืมสัญญา ข้าบอกแล้วว่าสักวันหนึ่ง ข้าจะต้องช่วยท่านได้แน่นอน ในที่สุด เชือกเส้นสุดท้ายขาด สิงโตลุกขึ้นยืน สูดอากาศเต็มปอดอย่างอิสระอีกครั้ง มันก็มองหนูด้วยแววตาอบอุ่น แทนที่ความน่าเกรงขาม เจ้าหนู ขอบใจมาก เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้จริง ๆ หนูยิ้มกว้าง ท่านเคยเมตตาต่อข้า วันนี้ข้าเพียงตอบแทนสิ่งนั้น ความเมตตาไม่มีวันสูญหาย สิงโตหัวเราะเบาๆ <laughs> เจ้าพิสูจน์แล้วว่าแม้ตัวเล็ก แต่หัวใจก็ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่นั้นมา สิงโตกับหนูก็กลายเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันเสมอ เรื่องนี้ถูกเล่าขานในป่าว่า
ความเมตตาไม่ว่ามากหรือน้อย ย่อมย้อนกลับมาสู่ผู้ให้เสมอ
ตอนที่2แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหนุ่มชื่อแจ็ค อาศัยอยู่กับแม่ในบ้านเล็กๆ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครอบครัวเขายากจน มีวัวเพียงตัวเดียวเป็นสมบัติสำคัญที่สุด พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่แล้ววันหนึ่ง แม่บอกว่า
แจ็ค เราไม่มีเงินซื้อข้าวแล้วนะ เอาวัวไปขายในตลาดให้แม่หน่อย เราจำเป็นต้องใช้เงินซื้อข้าวนะลูก
แจ็คพยักหน้าแล้วจูงวัวออกจากบ้าน ระหว่างทาง เขาพบชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ชายคนนั้นยื่นถุงผ้าเล็กๆให้ ถ้าขายวัวไปแล้ว เจ้าก็จะมีเงินใช้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าแลกวัวกับถั่ววิเศษนี้ ชีวิตเจ้าจะเปลี่ยนไป เจ้าเลือกซะ ถั่ววิเศษงั้นเหรอ ชายแปลกหน้ายิ้ม จงปลูกมันคืนนี้ซะ เช้าขึ้นมาเจ้าจะเห็นปาฏิหาริย์ แม้จะลังเล แต่แจ็คก็รู้สึกถึงบางอย่างในแววตาชายคนนั้น แจ็คจึงได้ยอมแลกวัวกับถั่ว แล้วกลับบ้านพร้อมความตื่นเต้น พอถึงบ้านแม่แจ็คโกรธมาก นี่เจ้าทำอะไรลงไป เจ้าคิดว่าเมล็ดถั่วนี้มันวิเศษจริงๆหรอ เธอคว้าถั่วแล้วโยนออกหน้าต่างด้วยความโมโห แล้วบอกแจ็ค เข้าไปนอนซะ ไม่ต้องกินละข้าว ตอนเช้าตื่นมาแล้วแม่จะพาไปหางานทำ รุ่งเช้า แจ็คตื่นขึ้นมาแล้วมองออกนอกหน้าต่าง สิ่งที่เห็นทำให้เขาอ้าปากค้าง ต้นถั่วสูงใหญ่ทะลุเมฆ ก้านแข็งแรงพอให้ปีนขึ้นไปได้ เขาจับก้านถั่วแล้วรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนมันกำลังเชิญชวนให้ปีนขึ้นไป นี่หรอปาฏิหาริย์ที่ชายคนนั้นบอก เขาพึมพำพร้อมกับปีนต้นถั่วอย่างไม่ลังเล เขาปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ผ่านหมอกและเมฆ จนไปถึงดินแดนบนยอดฟ้า และตรงนั้นเอง เขามองเห็นปราสาทยักษ์หลังใหญ่ตั้งตระหง่าน พร้อมร่างของยักษ์สูงตระหง่าน ที่กำลังเดินไปมาบนพื้นดินเหนือก้อนเมฆ
แจ็คหลบอยู่หลังพุ่มก้อนเมฆ เห็นยักษ์ร่างสูงใหญ่เดินอืดๆกลับเข้าไปในปราสาท เสียงฝีเท้าหนักๆก้องสะท้อนในโถงกว้าง ต้องรีบเข้าไปตอนนี้ แจ็คพึมพำเบาๆ เขาย่องก้าวเข้าไปข้างใน ดวงตากวาดมองรอบๆ แสงจากคบไฟบนผนังส่องแสงสลัว บรรยากาศเย็นชื้น และเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตนเองเต้น ข้างในโถงกลาง เขาเห็นแท่นหินเตี้ยๆ และบนแท่นนั้นคือพิณทองคำที่ส่องประกายราวแสงอาทิตย์ แจ็คค่อยๆเดินเข้าไป พิณเปล่งเสียงใสออกมา ช่วยพาข้าออกไปที แจ็คสะดุ้ง ฮะ พิณพูดได้ด้วยหรือ ได้สิ ข้าถูกยักษ์จับมา จะรีบพาข้าไปก่อนที่มันจะกลับมา
แจ็ครีบยกพินขึ้นและอุ้มพินไว้ และหันหลังพร้อมจะออกไป แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามดังสนั่น เฮ้ย เจ้ามนุษย์ตัวจิ๋ว แกขึ้นมาได้ไง เจ้าหัวขโมย ยักษ์โผล่มาในโถงด้วยสายตาเกรียวกราด แจ็ควิ่งสุดแรง แต่ฝีเท้าหนักๆไล่ตามมาติดๆ เขาพุ่งออกจากประตู วิ่งตรงไปที่ต้นถั่ววิเศษ คว้าก้านหนาและปีนลงอย่างรวดเร็ว ลมแรงปะทะหน้า ยักษ์รีบปีนตามลงมา เสียงเถาวัลย์สั่นคลืนคลืน แจ็ครีบปีนต้นถั่วลงอย่างทุลักทุเล ยักษ์ก็ไล่ตามมาติดๆ หยุดเซอะไอ้หนู แกไม่รอดล็อก ทั้งสองพยายามปีนต้นถั่วลง แต่ด้วยความคล่องตัวของแจ็ค แจ็คสามารถลงมาถึงพื้นก่อนยักษ์ใหญ่จะลงมา แม่ เอาขวานมา บอกชาวบ้านให้รีบตัดต้นถั่วยักษ์ เพราะมันมียักษ์อยู่ข้างบนนั้น มันกำลังตามผมมา แจ็คตะโกนสุดเสียง ชาวบ้านได้ยิน ฟันข้านถั่วด้วยแรงสุดกำลัง ชาวบ้านช่วยกันตัดโคนต้นถั่วยักษ์ ฟึบฟึบ ต้นถั่วเอ็นครืด เสียงยักษ์คำรามลั่น เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย หล่นลงไปข้าไม่รอดแน่ เจ้าหัวขโมย ไม่นานชาวบ้านช่วยกันตัดต้นถั่วยักษ์ ร่างมหึมาตกลงมากระแทกพื้นดังสนั่น ฝุ่นตลบไปทั่ว แต่เจ้ายักษ์ไม่ตายและได้สลบไป จากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันเอาเชือกมามัดเจ้ายักษ์ไว้ และพาเฮลั่นดีใจ เพราะในตัวของเจ้ายักษ์เต็มไปด้วยทองคำ ชาวบ้านต่างพากันดีใจ และยกย่องให้แจ็คเป็นวีรบุรุษแห่งหมู่บ้าน เพราะด้วยความกล้าหาญของแจ็คจึงทำให้หมู่บ้านดีขึ้น แจ็คหอบหายใจ วางพินลงบนโต๊ะไม้ แม่เข้ามากอดแน่น ลูกปลอดภัยแล้ว พินเปล่งเสียงนุ่ม ขอบใจเจ้ามาก จากนี้ไปข้าจะขับบทเพลงให้เจ้าและแม่เจ้าได้ฟังตลอดไป และนับจากนั้น แจ็ค แม่และพินทองคำก็อยู่ร่วมกันอย่างสุขสบาย พร้อมเสียงดนตรีที่อบอุ่นหัวใจไปตลอดกาล
ชายชรากับไก่และไข่ทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชาวนาคนหนึ่ง เขาเป็นคนธรรมดาที่อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆท้ายหมู่บ้าน ทุกเช้าจะออกไปดูแลไร่เล็กๆ และเล้าไก่หลังบ้าน เล้าไก่ของเขาไม่ใหญ่ และมีไก่อยู่เพียงไม่กี่ตัวที่เลี้ยงไว้กินไข่และเนื้อเป็นครั้งคราว เช้าวันหนึ่ง เมื่อพระอาทิตย์ยังไม่ทันโผล่พ้นขอบฟ้า เขาก็ลุกขึ้นตามปกติ ล้างหน้า ล้างมือ แล้วเดินตรงไปที่เล้าไก่ เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล เขาเปิดประตูเล้าอย่างคุ้นเคย ทว่าในรังของแม่ไก่ตัวหนึ่ง กลับมีสิ่งที่ทำให้เขาชะงักไปทันที คือไข่ใบหนึ่งเป็นสีทองสว่างวาวราวกับทองคำ เขาหยิบขึ้นมาดู มันหนักกว่าปกติ น้ำหนักนั้นบอกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ไข่ธรรมดา
ความสงสัยทำให้เขารีบเดินเข้าไปในหมู่บ้าน พอไปถึงร้านช่างทอง ช่างก็ลองเคาะ ลองชั่งน้ำหนัก แล้วเงยหน้าพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า นี่คือทองคำแท้ ชาวนาตกใจแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แต่เมื่อได้ยินคำยืนยันซ้ำ ความตื่นเต้นและดีใจอย่างท่วมท้นก็เอ่อขึ้นมา วันต่อมา เขากลับไปที่เล้าไก่อีกครั้ง และเหมือนปาฏิหาริย์ไก่ตัวเดิมก็ออกไข่ทองคำอีกหนึ่งใบ และเช้าวันถัดไปก็เช่นกัน จากนั้นมันก็กลายเป็นกิจวัตร ทุกเช้าเขาจะได้ไข่ทองคำหนึ่งใบเสมอ เงินจากการขายไข่ทองทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เขาซ่อมหลังคากระท่อมที่รั่ว มีอาหารดีๆ กินทุกมื้อ และยังมีเงินเก็บเป็นครั้งแรกในชีวิต หมู่บ้านต่างก็ซุบซิบกันถึงโชคดีของเขา บางก็มองด้วยสายตาชื่นชม บางก็เริ่มอิจฉา แต่แล้วความคิดบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขา ถ้าไก่ตัวนี้สามารถออกไข่ทองคำได้ทุกวัน ก็แปลว่าข้างในมันต้องเต็มไปด้วยทองคำแน่ๆ หากเขาสามารถเอาทองทั้งหมดออกมาในครั้งเดียว เขาก็จะรวยมหาศาลทันที ไม่ต้องรออีกต่อไป ความสุขจากการค่อยๆได้รับ ถูกแทนที่ด้วยความอยากได้มากขึ้น เร็วขึ้น ทุกครั้งที่มองไก่ตัวนั้น เขาไม่ได้เห็นเพียงสัตว์เลี้ยงที่ให้โชค แต่เห็นเป็นขุมทองที่กำลังรอให้เขาเอามาครอบครอง
คืนนั้น ชายชาวนาแทบไม่ได้นอน เขานอนพลิกไปพลิกมา เสียงลมพัดผ่านหลังคากระท่อมดังหวิวหวิว ยิ่งทำให้ใจเขาว้าวุ่น เขาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ถ้าข้างในท้องไก่วิเศษ มีทองเต็มอยู่จริง เขาจะรวยจนไม่ต้องทำไร่อีกต่อไป จะซื้อที่ดินเพิ่ม จะสร้างบ้านหลังใหญ่ จะมีชีวิตอย่างคนมั่งมีที่เขาไม่เคยใกล้แม้แต่ฝัน ยามเช้า แสงแรกของวันสาดเข้ามาในเล้าไก่ ไก่วิเศษตัวนั้นยืนอยู่บนคอนตามปกติ มันหันหน้ามองเขาด้วยดวงตาใสซื่อเหมือนเคย แต่วันนี้สายตาของชาวนาไม่เหมือนเดิม เขาไม่ได้มองด้วยความขอบคุณ หากแต่มองด้วยความคาดหวังถึงสิ่งที่อยู่ข้างใน เขาหยิบมีดคมที่เพิ่งลับไว้เมื่อคืน มือสั่นน้อยๆแต่หัวใจเต้นแรงด้วยความโลภที่ก้องอยู่ในหู แค่ครั้งเดียว แล้วทุกอย่างจะจบ เขาพึมพำกับตัวเอง เพียงไม่นาน ร่างของไก่วิเศษก็แน่นนิ่งบนโต๊ะไม้ ชาวนากรีดท้องมันออกด้วยความรีบร้อน หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน ข้างในไม่มีทองสักชิ้น ไม่มีอะไรนอกจากอวัยวะธรรมดาของไก่ตัวหนึ่ง และเลือดที่ค่อยๆไหลลงบนพื้นดิน
จ้องมองซากไก่วิเศษอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ทำไป เสียงนกยามเช้าข้างนอกยังคงร้องเหมือนเดิม แต่สำหรับเขามันกลับเงียบงัน เขาฆ่าเพื่อนผู้มอบโชคให้เขาทุกวัน เพียงเพราะไม่อยากรอ วันต่อมาไม่มีไข่ทองคำปรากฏในรังอีกเลย และจะไม่มีวันมีอีกต่อไป เขายังคงเดินผ่านเล้าไก่ทุกเช้า เห็นเพียงรังว่างเปล่ากับเศษฟางแห้งๆ ความเงียบในเล้ากลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในชีวิตของเขา หมู่บ้านเริ่มซุบซิบถึงความเปลี่ยนแปลง บางคนสงสาร บางคนส่ายหัว เขาเองก็ไม่ออกมาพูดกับใครอีก เพียงนั่งอยู่หน้ากระท่อม มองทุ่งนาที่เคยเขียวชอุ่ม แต่ตอนนี้กลับดูหม่นหมอง และนี่คือบทเรียนที่เขาจำไปจนวันตาย ความโลภอาจทำลายสิ่งล้ำค่าที่มีอยู่ในมือ บางครั้งการรอคอยและรู้จักพอเพียง อาจนำความสุขที่แท้จริงมาให้ มากกว่าการไขว่คว้าจนสูญเสียทุกอย่าง เด็กเลี้ยงแกะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ บนภูเขา มีเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ เขาเป็นลูกชาวนาผู้ยากจนที่ทำหน้าที่เลี้ยงแกะให้ชาวบ้านทุกวัน เด็กชายคนนี้มีนิสัยซุกซน ขี้เล่น ชอบโกหก และแกล้งคนอื่นเพื่อความสนุกสนาน ทุกเช้าเขาจะต้อนฝูงแกะขึ้นบนเนินเขา หญ้าเขียวชอุ่มและลมเย็นพัดผ่านทำให้แกะกินหญ้าอย่างสบายใจ แต่สำหรับเด็กเลี้ยงแกะแล้ว ความเงียบเหงาเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบเลย ทำไมมันเงียบอย่างนี้นะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เขาบ่นพึมพำ พอหันไปมองหมู่บ้านที่อยู่ไกลๆ เด็กชายก็คิดแผนขึ้นมา แววตาซุกซนชัดเจนบนใบหน้า ถ้าข้าตะโกนว่ามีหมาป่ามา ทุกคนต้องรีบวิ่งขึ้นมาช่วยแน่ๆ <laughs> ฮ่าฮ่าน่าสนุกดีนะเนี่ย ว่าแล้วเขาก็ยืนขึ้นบนโขดหินสูง และตะโกนเสียงดังลั่น ช่วยด้วย หมาป่ามาแล้ว หมาป่ากำลังจะกินแกะของข้า เสียงตะโกนก้องไปทั่วหุบเขา ไม่นาน ชาวบ้านหลายคนก็วิ่งขึ้นมาพร้อมไม้และอาวุธในมือ อยู่ไหน หมาป่าอยู่ที่ไหน เด็กชายหัวเราะกลิ้ง
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีหมาป่าหรอก ข้าแค่แกล้งเล่นน่ะ ชาวบ้านทั้งเหนื่อยทั้งโกรธ
เจ้านี่มันเด็กซนจริงๆ อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ ถ้าครั้งหน้ามีหมาป่าจริง แล้วใครจะเชื่อเจ้า แต่เด็กเลี้ยงแกะไม่สนใจ กลับหัวเราะต่อ ฮ่าฮ่าพวกท่านทำหน้าตกใจหน้าขำจริงๆ วันต่อมาเขารู้สึกเบื่ออีก จึงตะโกนขึ้นอีกครั้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาอีกแล้ว มันกำลังจะกัดแกะแล้ว เสียงชาวบ้านดังขึ้นขณะวิ่งมา ครั้งนี้มีจริงแน่นะ แต่พอมาถึงก็เจอเพียงเด็กชายที่กำลังหัวเราะเสียงดัง <laughs> ฮ่าฮ่าพวกท่านก็ยังหลงกลอีก คราวนี้ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจมากขึ้น เจ้านี่โกหกซ้ำๆ ถ้ามีครั้งหน้าเราอาจไม่ขึ้นมาช่วยแล้วนะ เด็กชายยังยักไหล่หัวเราะอย่างสนุก ก็แค่เรื่องเล่นน่า เขาไม่รู้เลยว่า การเล่นสนุกของเขาจะนำไปสู่บทเรียนที่เจ็บปวดในไม่ช้า
และแล้วเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงแดดกำลังลาลับขอบเขา เงาดำใหญ่โตปรากฏขึ้นบนเนินหญ้า หมาป่ามาจริงๆ คราวนี้มันก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ ดวงตาแวววาว หิวโหย และแฝงด้วยความน่ากลัว เด็กเลี้ยงแกะมองเห็นพอดี ตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วย หมาป่ามาจริงๆ ช่วยด้วย มันจะกินแกะของข้าแล้ว เสียงตะโกนดังสะท้อนก้องไปทั่ว แต่ครั้งนี้หมู่บ้านยังคงเงียบ ไม่มีใครวิ่งขึ้นมาเหมือนก่อน ชาวบ้านได้ยินเสียงแล้วต่างถอนหายใจ เฮ้ย เด็กคนนี้คงโกหกอีกแล้วล่ะ อย่าไปเสียเวลาเลย เด็กเลี้ยงแกะพยายามตะโกนซ้ำอีกครั้ง น้ำตาเริ่มเอ่อ ช่วยข้าด้วยเถิด มันมาจริงๆนะ หมาป่ามาจริงๆ แต่ไม่มีใครตอบรับ หมาป่ากระโจนเข้าใส่ฝูงแกะ เสียงแกะร้องระงมไปทั่วเนิน เด็กชายตัวสั่นด้วยความกลัว หัวใจเต้นแรง เขาพยายามขวางแต่ก็ไร้กำลัง หมาป่าได้กินแกะไปตัวหนึ่ง เมื่อมันอิ่ม มันจึงหายลับไปในเงามืด ทิ้งเพียงความเงียบงัน เด็กเลี้ยงแกะทรุดลงกับพื้น กอดแกะที่เหลืออยู่ไว้แน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าทำผิดไปแล้วจริงๆ
รุ่งเช้า ชาวบ้านพากันขึ้นมาดู พบเด็กชายตัวเล็กนั่งร้องไห้กลางทุ่งหญ้า
เมื่อเขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น น้ำเสียงสั่นเครือและเต็มไปด้วยความเสียใจ ทุกคนเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่ผู้เฒ่าคนหนึ่งจะพูดขึ้นว่า เจ้าหนูเอ๋ย การโกหกอาจทำให้เจ้าหัวเราะได้ในวันนี้ แต่ในวันพรุ่งนี้มันอาจพรากสิ่งสำคัญที่สุดไปจากเจ้า จำไว้
ความเชื่อใจนั้นมีค่าและเปราะบางนัก
เด็กชายพนมมือทั้งน้ำตา ข้าสัญญาว่าจะไม่โกหกอีกแล้ว ข้าจะซื่อสัตย์ต่อทุกคน และจะปกป้องแกะที่เหลือด้วยหัวใจทั้งหมดของข้า
ชาวบ้านพากันลูบหัวเด็กชายอย่างอ่อนโยน แม้จะแอบเสียใจ
แต่พวกเขาก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนเขาให้เติบโตขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเด็กเลี้ยงแกะก็ไม่เคยโกหกอีกเลย เขากลายเป็นเด็กขยัน ซื่อสัตย์ และชาวบ้านเริ่มกลับมาไว้ใจเขาอีกครั้ง ทุกครั้งที่มองฝูงแกะ เขาจะนึกถึงบทเรียนครั้งนั้นเสมอว่า ความเชื่อใจหากสูญเสียไปแล้ว ยากจะได้กลับคืน